ท่านทุกคนนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ่อเฮงกะสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผม มาตามแนวทางของน้องสาวนะครับ น้องสาวกับคนอยู่กลางนะครับ เด้อคนใส่หมวกสีน้ำเงินนะครับมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานกันที่วัดบ้านดอนย่านางนะครับ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะครับพ่อเฮงกะมีโอกาสได้มาร่วม ทำบุญมาร่วมแจมน้ำเพิ่น ส่วนแนวทางนะครับ แนวทางที่ พ่อเฮง จะพาพี่น้องท่านผู้ชมมาตามในมื้อนี้ ก็ เพิ่นก็ได้เสี่ยงนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อบ้านเพิ่นหรือว่า ลูกของเพิ่นก็ฝันนะครับก็ฝันดีอยู่ แต่ว่าแนวทางของเพิ่น
โรงทาน61
ของน้าต้อยนี่น้าต้อยเราสิฝันไปฝันว่าจังใดก็ทันได้รู้จักเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ค้างานอยู่จังซี่ล่ะนะครับ
ไปบ่หยุด
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อ พ่อเฮงก็รีเสียงลงไว้นะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเว้าแฮงก็บ่ได้นะครับ
สิว่าที่บัดนี้โอ้ยเพิ่นอยู่ไสแล้วบ่เห็นเพิ่นนะครับ
ก็บ่ได้ยินคือเก่าคนหลายครับพ่อเฮงก็เลยมาเสริมให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็มีเสียงเพลง ในคลิปพร้อมพ่อเฮงก็เลยพยายามตัดเสียงออกนะครับพยายามตัดเสียงออก คันบ่ซั่นก็สิติลิขสิทธิ์นะครับเสียงเพลงของเพิ่น เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำคลิป ในบรรยากาศแบบนี้นะครับเพราะว่าจะมีเสียงเพลงเปิดเครื่องเสียง ก็เฮ็ดให้การถ่ายทำนี่ก็ยากไปจักหน่อย แต่ว่าแนวทางของเพิ่น ก็คงจะเป็นตัวเก่าแต่ว่าเฮารอแต่ความฝันเท่านั้นนะครับว่าเพิ่นฝันดีส่ำ
เนี่ย เขา
จะไปจับ
ใด
นั่นบ่ได้ เปิดท้ายรถทานเลยก็มีครับ
แขนลูกผู้อื่นยางเนี่ย
<laughs> เปิดท้ายรถเลยก็มี
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮานำนะครับ มันสิหลงนะครับ หลงพ่อหลงแม่นะครับ
เพี่ยอยู่ทางเพี่ย
ถ้ามีก็เอามาแจ้งได้ยังกองอำนวยการนะครับ สำคัญลูกหลานเบิ่งรถเบิ่งล่านะครับ เวลาถอยหน้าถอยหลังอาลังเดือลูกหลานเฮาแล่น ไปใกล้นะครับกับฝากไว้
เนี่ยโรงทาน โรงทานของแท้นะครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ ขนม เจมี่ขนมหวานนะครับ
ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่พ่อเฮงนำมาฝากมาต้อนเด้อครับ บ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้นะครับนึกว่าเป็นงานบ่ใหญ่ปานนี้เพิ่นว่าทุกปีนะครับคนก็สิหลายแบบนี้ โรงทานก็จักว่ามาแต่ไสแน่นะครับจากทั่วทุกสารทิศนะครับ ตามที่ข้อมูลพ่อเฮงได้มานี่ก็ปู่เลิศนี่เพิ่นสิเป็น ลูกศิษย์ ที่เหลืออยู่เป็นองค์สุดท้ายนะครับของลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับ เหลืออยู่องค์นี้เป็นองค์สุดท้ายว่าซั่น ปู่เพิ่นก็อายุได้เพิ่นว่า90ปีแล้วว่าซั่น90แล้วเด้อว่าซั่น แต่แข็งแรงอยู่ ตามข้อมูลนะครับที่พ่อเฮงได้ ทราบมา นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ รถก็หลายจักสิไปไสมาไสรถที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือรถโรงทานทั้งหมดนะครับ รถโรงทานทั้งหมดเลย นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับพอเห็นกับบ่เคยเห็นว่าสิเป็นโรงทานที่คนหลายปานนี้แล้วก็โรงทานหลายปานนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาสู่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ บางเทื่อก็ บางได้มีเสียงเพลงเป็นตาติดลิขสิทธิ์พอเห็นก็สิตัดออกนะครับ ตัดออกไปก็สิจงภาพบรรยากาศที่ว่าพอลงได้นะครับ เบิ่ง โอ้ยมีแต่คน หลั่งไหลมา เป็นคลื่น มหาชนเลยก็ว่าได้ นะครับ เดี๋ยวพี่เฮงสิพาไปหาน้าต้อยนะครับ กับพ่อบ้านของเพิ่น เดี๋ยวไปคุยกัน ตัวเลขที่เพิ่นปล่อยอยู่ตลอด เพิ่นแบ่งปันอยู่ตลอดนี่ก็มาจาก พ่อบ้านของเพิ่นเป็นผู้ไปนำมานะครับ คงสิฮ้อมแน่แล้วล่ะ ซึ่งสิมีโอกาสได้พูดคุยกัน คันคนหลายๆก็ โซเซโซเซนะครับเนาะก็สิ ฟังกันบ่ใครฮู้เรื่องปานใด ถ้ามองใดในคลิปนี้นะครับ ที่บ่มีเสียงคน เว้าสวนกันหลายๆก็แสดงว่าตรงนั้นมีลิขสิทธิ์เด้อครับเด้อพอเห็นก็เลยจำเป็นต้องตัดเสียงออก ก็ ให้เห็นตั้งแต่ภาพบรรยากาศนะครับ เห็นภาพบรรยากาศในงานในมื้อนี้ โอ้ยแต่สะอ่อนตาอ่อนซ้อนนะครับ เบิ่ง น้าต้อยเพิ่นก็มาเฮ็ดโรงทานเพิ่นสิมาทุกปีเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดทุกปีมา
1,200 กว่าก้อน
200 กว่าก้อน
1,200 กว่าก้อน
สวัสดีครับ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้พ่อเฮงเดินทางมาที่วัดบ้านดอนยานางนะครับ มาร่วมลงทาน นะครับ
ตาเลือด
อ๋อของหลวงตาเลิศบ่
หลวงตาเลือดวันเกิดเพิ่น
ครับ
จัดทุกปี
นี่เด้เจ้าของ61
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของ61ตัวจริง <laughs> อาจารย์ไงอาจารย์ไง งวดนี้ได้ตัวใดก่อน ได้06แต่ว่าท่านได้ไปฟังความฝันพวกไปเสี่ยงอยู่ เดี๋ยวสิให้ผู้ฝัน มาบอกความฝันสู่ฟังนะครับ เนี่ยเพิ่นโชคดีเพิ่นก็มาเฮ็ดโรงทานนี่ทีมงานของเพิ่นทั้งหมดนะครับ
เบิดละนี่ โรงทาน61เห็นบ่
พูดแล้ว โรงทาน61มาสั้นทั้งหน้า
ก้อนนี่กับบ้านเลยท่าน ไปเยี่ยมนี่ไป
ไปบ่หยุดทำบุญบ่หยุด ทีมงาน61เห็นว่า ทีมงาน61 หลายคนนี่มาถามหาที่บัดนี้ ไสน่ะต้อยว่าสิว่าที่บัดนี้โอ้ยเพิ่นอยู่ไสแล้วบ่เห็นเพิ่นนะครับ <laughs> บ่เห็นเพิ่น เห็นแต่ทีมงานนี่ครับเข้าแถวเต็มนะครับ งานนี่งานใหญ่ครับเนาะ
งานใหญ่
งานใหญ่ครับ
เฮ็ดทุกปีวันเกิดเพิ่น
โอ้วันเกิดปู่เลิศ
ปู่เลิศ
ครับ
ศิษย์ล่าสุดหลวงปู่มั่น
ศิษย์
90 แล้วเกิด
ให้ว่าศิษย์ก้นกุฏิหลวงปู่มั่น
ตั้งแต่สมัยปู่มั่นก็เป็นเณรนี่แหละ
โอ้ แต่ว่าปู่เลิศเพิ่นได้ 90 แล้ว 90 ขึ้นแล้ว
โอ้ 90 ไปผู้นี้ว่าได้ไปถามกรรมการวัด
โอ้ 90 เท่าไหร่นะ
ตอนปู่มั่นเพิ่นก็เป็นเณรอยู่แล้ว
ครับ
สายธรรมยุต จัดทุกปี วันที่ 25
มีเสียง มีเสียงเพลงนำนี่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ยินคักดอกว่า จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังโอนอัวกันอยู่เนี่ย
แต่ดนตรี
โอนอัวอยู่เนี่ย
เป็นงานใหญ่งานใหญ่เลย
งานใหญ่งานประจำปีเลยเนาะ
ครับ เป็นงานประจำปี
ครับ ได้อิ่มแล้วบ่ ได้อิ่มแล้วบ่
ลอตเตอรี่ได้อิ่มแล้ว
อิ่มคักแล้วแม่นบ่
มีแล้ว
ได้สู้หาบ่พ้อเลย
มีแต่อยู่แถวนี้ล่ะ ทางอื่นมา
ถนนสายบุญนะครับ
ทีมงานสายบุญอันนี้
ครับ สายบุญครับ
ข้างล่างอะ เฮียแล้ว
ซาลาเปา
โอน
ซาลาเปา
พ่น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  ติดก้นมา เอามาให้เพิ่นแหม บ่ให้เพิ่นเนาะ มาพี่ให้เพิ่น มาพี่ อยากจะคน
เอา
ให้หมานเด้อ
แล้ว
ใส่สุขใจเด้อ กว่าสิมาเนี่ย ซื้อตัวใดหนักให้สุขใจตัวนั้น
ครับ
ห้อย ซื้อหนักนำกันหมดทุกคนอยู่ว่ะ
ได้ติดป้ายมันเกินเยอะ งวดก่อนกับทีมงาน
เดี๋ยวสิเอาความฝันอยู่ เนี่ยทีมงาน 61 ถืกผู้ละ 200,000 300,000
ไปกันตลอดเวลาว่าจะมีบุญแค่ไหน
นี่เพิ่น
ไปนี่
ทีมงานนี่เพิ่นลุยนำกันตลอดนะครับ เพิ่นเชื่อมั่นในตัวเลขของเพิ่นนะครับ นี่ผู้ไปนำพาเอาตัวเลขมาให้ครับ เนี่ยผู้นี้ละเดินทางครับ